เรือนมยุราเป็นร้านคาเฟ่เล็กๆ แต่อบอุ่น ที่ตั้งอยู่หน้าวัดไชยวัฒนารามบริเวณลานจอดรถ ถึงร้านจะเล็กแต่วิวอลังการมากค่ะทุกคน มีเมนูเบเกอรี่และเครื่องดื่มต่างๆ แต่เป้าหมายของกิ๊กในวันนี้ก็คือ การมาทานไอติมวัดไชยค่ะ เป็นไอศครีมสามมิติ ลายวัดไชยวัฒนาราม แต่นอกจากจะมีลายวัดแล้วนะคะ เขายังมีลายอเจ้าด้วยค่ะ เพื่อนๆมาลองชิมกันได้นะ เขาทำลายได้สวยแล้วก็ละเอียดมากๆเลยค่ะ ภายในร้านไม่ใหญ่มากนะคะ สามารถนั่งทานด้านในตากแอร์เย็นๆ หรือจะนั่งด้านนอกก็ได้ วิววัดไชยวัฒนารามจากในร้านเนี่ยสวยมาก อย่างกับภาพวาดเลยค่ะทุกคน แต่เพื่อความใกล้ชิดกับวัดไชยวัฒนารามนะคะ พวกเราเลยมานั่งด้านนอกกันค่ะ ร้อนประมาณนึงเลย แต่เห็นวิวอลังการเต็มตามาก คำเตือนนะคะ นั่งข้างนอกแบบนี้ระวังไอศครีมละลายเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นรีบถ่ายรูปแล้วก็รีบกินค่ะ คาเฟ่เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งถึง สองทุ่มเลยค่ะ
มีส่วนของคอปเตอร์นี่ เป็นลายรสชาไทย คุณระวังนะจ๊ะ นี่ นี่คุณถือด้วย นี่ <laughs>